ตั้งตาถู
มีคนคนคนใหม่
โอ้ปวดเอวปวดขา
คุยจัดการ ทำไมกินนมก็
อืม เพื่อเลี้ยวมากนะ เพื่อเลี้ยวไปแค่เลี้ยวก็
โอเค พออันอันนั้นอันเล่าลานเล่าอันบรรจุผู้ได้ของผู้แทน
อืม
งานุษนะ บรรจุ
บ้านประเทศบอก
จ้ะ
ไป
เราเฟ่
อยู่ผู้วัดเด้เมื่อนี่เอานางไปตาย
บอก นางกลางแปลงบ่
วัดเออ วัดธรรมพนม
ได้ได้บาป
พอของละเออ เรามา เรามาเบิ่งหนังเพื่อไปคนก็มีแต่เอาหนังไปลงมัน
เราเป็นนิสัยไม่ดีอ๋อ
นี่ก็คือของกระต่ายที่มันแล้วมันคือ
พระพระเพื่อ
เออ
ของที่ค่ะ
นะโม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยักษ์มา
นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสุ
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
บูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
โภชนาอาหาร
โภชนาอาหาร
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
แกงแลกกับ
แกงและกับ
พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้
พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
เสสัง
สีสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสิ่ง
ขอสิ่ง
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
นี้ด้วยเถิด
นี้ด้วยเถิด
แส
แสงเทียนส่องสองพันปี ที่บอดอยู่ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่องสองพันปีที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนา หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คำพี แสงเทียนส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ มาลา ดอกไม้หอมขอนอบน้อมสาพันอยู่ และทูน้อมถวายไว้ในขององค์พระธรรม องค์นามคือพระสงฆ์องค์คันไว้ น้องบูชา เทวดา และอินทร์พรหมประนมวา สุนิกร ดอกซอนสันถึงมา ตังจำปา และกันเกต วิเศษกาดังมา อินทวา และดาวเรือง สันเลียงวายเป็นแถวภูสาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับมีมนต์ลัก ของข้าเธอ อิมินาสกาเลนะ พุ ธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ ได้แล้วตำรวจต่อ เออ ยูทูบ
โทรมา เราโทรมาหยัง กู บ่เราบ่ได้มาดอก
ไป
อืมกำลังเลยเนี่ยนอนอยู่แต่ในห้องเล่นเกมอ่านหนังสือการ์
มือใหม่เนาะมือใหม่แล้วจังไง
ตูนหัวเราะคนเดียวดังสนั่นหวั่น ห้าโมงเย็นสิบห้านาทีค่ะ
คือมา
เมืองนี้เขาทำเศรษฐกิจอะไรคะ
เอาคนสิตื่นลงมา
เอาเอาเลย
เกษตรค่ะ ปลูก
อย่ามาถามกู้ได้กู้ผ้าไปเลยได้
องุ่นปลูกอัลมอนด์ปลูก เกษตร
ทำเมื่อไหร่ที่
ค่ะเมืองเนี้ย
ห้างเลย
อย่ามาสวดเราได้แล้ววะสวดไปเลยวะ
อรหังสัมมาเออจุย
อะระหัง
ลังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุท
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธั
ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกส สังโฆ
สาม
สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตุ๋ย เตรียมตัว
นี่
อย่าน้ำเด้อ
หมูปันมา
Vào chú vàoของกินอยู่ตัวตัวเองสั่งเด้
โอ้ย
ดง
ยะถาวะอิวะหะปุตาปะริปุเรติสาคารังเอวะเมวะอิโตติตังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัสสิตังตุมหังยิปะเมวะจะมิจตุตะเปปุเรตุสังกปาจันโทปันตะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาสตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตานาโสโสติติภาสุโกภวะอา วาสนาสินิสานิจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอาวันโนสุขังภาลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสตาโสติภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาโอ้ยเมื่อยสัพพะธัมมานุภาเวนัสตาโสติภะวันตุเต ภะวันตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนัสตาโสติ ภะวันตุเต อิทังนิสัพพสัตตานังเทมา ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคนและที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายพระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสัตว์ปรับป้าเจ้าป่าผ้ามาภัย ผู้ผีปีศาจหงเปรตหมูอสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเราใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
อะระ
หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุท
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธั
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อัน
หันทธานิ มายังพันเต
อา
อาภูสามะ
ภะ
พาหุกิจยามายัง
ภะ
พาหุกะละนิยา
ยัสสะทาหุตุเมกะลังยัยะถา วันที่เท่าไหร่นะวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยมั้ง
ไม่หยังลูกตา
ที่เศร้าซี่มันเห็นยาก
วันที่ยี่สิบสี่ได้ไหมมั้ง
ผู้มีดาวปฏิทินมา วันที่เสาร์สี่
ลงเลย
ยี่สิบสี่
มีแต่เศร้าซี่
เนี่ย ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ลงยี่ยี่สิบแปดในบ้านน้องเต้าเลยวะ
อืมยังว่าหมอ
ลูกตา
อืม
ลูกตากับพักผ่อนเท่าหลายๆไปบ้าน อากาศเปลี่ยนแปลงลูกตา
นั่งดี ดีค่ะนั่งดี
ผู้ใดไม่ออกก็เป็นคือเด็กโง่เงี้ยอยู่เด็กเงือกงักอยู่เรียน อากาศมันเปลี่ยนแปลง
เออเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อนอยู่เดี๋ยวเย็นอยู่
เป็นที่ได้ผมเป็นยังแค่
อาฟ้าอาฝนเนี่ย
ไข้หวัดใหญ่
โอ้ย
โอ้ยที่
คุณ
อืม
คุยจะพา
อืม
ไปถวายพระจ้ะไปถวายพระ เอามา เดี๋ยวจะได้ทาน
มาให้ที่ที่
โอ้โหแสดงให้อันนี้ว่าของอุดมบ่
อืมของอุดม
อุดมก็ โอ้โห
เอาเดี๋ยวตัวมาไปเจอ อาการเขา
ลืมแล้วเนาะ
อืม
บางเสา บางเสาเสาละ เพิ่นว่าได้ไหนเพิ่นจะมาบ่โทรมาซื่อๆบ่
อืม
ตาม
ไป
อันที่มาบางอย่างโทรมาบางอย่าง
เราบริมา โลกเรามันมีใครเมื่อใดเราสิว่าโลกมันจะตอนนี้
จะถามเนาะ
อืม
เอาแหละ
เอาช่วย บอกแม่มึงคือบอกว่าโทษจะบอก อ่า
อันนี้
คือบอกว่า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเลย
ตัวนั้นตัวที่เอ็ดเลย
ที่ท่านไปใหญ่ เนี่ยอะไรมาเอาลูก มาเอา
เอาแล้ว
เอาสีใหญ่